วันนี้ผมก็จะมาแนะนำช็อตตามคำ เรียกร้องนะครับ คือการเปิด การเล่นหกแดงแบบแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีเนี่ยการเปิดที่ดีที่สุดนะฮะจะควรจะเปิดสามเหลี่ยมนะเรียกสามชิ่ง 1 2 3 ซ้ายขวาแล้วแต่นะครับ ขาวส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ใต้เหลืองหรือใต้เขียวอยู่ที่เปิดฝั่งไหน ถ้าเปิดฝั่งเขียวสามชิ่ง ขาวก็จะวนกลับมาอยู่ตรงแถวนี้ ถ้าเปิดแถวเหลือง สามชิ่งขาวอยู่ใต้เขียวตรงนี้ จะเป็นตำแหน่งส่วนใหญ่ถ้ามาแถวนี้นะ โอกาสสนุกสูง ถามว่าวิธีนะฮะอยากทราบใช่ไหมว่าวิธีเป็นยังไงนะฮะ สไตล์ผมนะครับ ผมต้องขาวให้ใกล้น้ำตาลที่สุดนะครับ และเล็งไปที่แดงที่เหลี่ยม1/4นะครับ แล้วจะหลดคิวไปที่ 5 นาฬิกา ไม่ใช่ลูกตบนะฮะอย่าออกแบบฟิตเร็วๆนะฮะเราต้องออกแบบช้านิดนึง อย่าช้าเยอะ ดึงยาวๆพุ่งเยอะๆเดี๋ยวลองชมดูนะครับ ครับประมาณนี้แหละครับ ลองเอาไปซ้อมกันดูนะครับ